อึ๊บ อ่า ยัดเข้าไป อ่า ยัดเข้าไป ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเครื่องมันร้องเองนะครับ นี่เป็นการทดสอบประสิทธิภาพเบื้องต้นของเครื่องคั้นน้ำอ้อยรุ่น DR.7 รุ่นนี้ปรับโฉมใหม่ รุ่นใหญ่กว่าเดิม ลูกรีดทำจากสแตนเลสทั้งก้อน ขนาดใหญ่ขึ้น เฟืองโซ่ใหญ่ขึ้น ใช้โซ่เส้นใหญ่ขึ้น มอเตอร์ก็ใช้ เจ็ดจุดห้า แรงใหญ่ขึ้น เพื่อให้รองรับกับการป้อนอ้อยของคนที่ต้องการป้อนครั้งละมากมาก มอเตอร์รุ่นนี้ เจ็ดจุดห้า แรง ขับด้วยสายพาน สาม เส้น ลดรอบลงจนเหลือกำลังมากมาย ที่จะกินอ้อยครั้งละ หกถึงสิบ ลำได้อย่างสบายสบาย ลูกรีดก็สามารถปรับข้างหน้าได้และข้างหลังได้นะครับ เพื่อใช้งานไปมันอาจจะมีสึกหรอบ้างก็จะสามารถปรับให้มันละเอียดขึ้นหรือหยาบขึ้นแล้วแต่ความต้องการของคนรีด ปรับลูกรีดได้ทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลัง น้ำมันหล่อลื่นก็ยังใช้น้ำมันพืชเช่นเดิม เพราะเผื่อมันมีการปนเปื้อนบ้างอย่างน้อยน้ำมันพืชก็คงไม่เป็นอันตรายเท่ากับน้ำมันเครื่องแน่นอน นี่เป็นการทดสอบเฉพาะชุดเกียร์กับลูกรีดว่ามันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงาน ผ่านมาแล้วหลายเครื่อง เบอร์โทรติดต่อถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวขึ้นไว้ที่ตอนท้ายครับ หรือจะบอกเลยก็ได้ ศูนย์ แปด หก แปด สาม หนึ่ง แปด สอง หก หก ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด สาม หนึ่ง แปด สอง หก หก สนใจก็ติดต่อช่างดอนได้โดยตรงได้เลยนะครับ ก็ชุดเกียร์ชุดนี้ออกแบบมาเฉพาะสำหรับลูกรีดไซส์นี้โดยเฉพาะด้วยช่างชำนาญงานนะครับ ทำมาแล้วหลายเครื่อง เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เจ็ด เครื่องที่แปด ใครจะสั่งจองก็รีบจองไว้นะครับ เออเครื่องรุ่นใหญ่นี้ ยัดที หกถึงสิบ ลำคงได้ทีละมัดนะครับ เครื่องเก่าที่เราใช้อยู่สามเครื่อง ว่าช้าแล้วก็ยังยัดแทบไม่ทัน มีเครื่องใหม่มาอีก แล้วจะทันไหมล่ะครับนี่ เพื่อให้ ได้ปริมาณรีดอ้อย วันหนึ่งหลายหลายตัน คงจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันต่อไป ไว้รอชมคลิปเต็มนะครับ ทดสอบ Full Option เร็วๆนี้ทางช่องนี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเต็มออปชั่น สวัสดีครับ